The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับ ก็ท้าทาย ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไร
รู้สึกยังไงบ้าง การเปย์กันอะไรเงี้ยมันมันแต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยสิทธิ์ของของคนคนนั้นอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้ว
ยังโสดอยู่เนาะ
เน้นทำงานเลยครับ คือตอนนี้ก็
จีบได้ไหม
พี่จะจีบผมเหรอ
เรียกว่าถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าดาราหนุ่มตงตงกฤษกร กนกธร เลิกรากับนางเอกสาวเบส รักวนีคำสิงห์สักพักใหญ่ๆ แต่ก็ยังถูกมองว่าเป็นคนที่ถูกอดีตแฟนสาว เปย์ให้ไม่อั้น แถมเมื่อไม่นานมานี้สาวเบส ยังบอกว่าอยากให้เรื่องราวนี้ตราตรึงอยู่ในอินเทอร์เน็ต ที่ถ้าใครเสิร์ชหาเมื่อไหร่ก็รู้เรื่องอดีตรักครั้งนี้อย่างไม่มีวันลืมอีกด้วย เมื่อเจอหนุ่มตงตงขณะมาร่วมงาน The Wicked Game Premiere of the First Episode ณ พารากอนฮอลล์ นอกจากเปิดใจถึงผลงานการแสดงละครเรื่องนี้แล้ว ก็ยังพูดถึงอดีตแฟนสาว โดยยอมรับว่าเป็นคนทำงานเก่งและเปย์เก่งจริง แต่เรื่องที่มีคนมองว่าทำไมตนไม่เปย์แฟนบ้าง ซึ่งความรู้สึกตรงนี้จะเป็นยังไง ตามไปฟังหนุ่มตงตงคุยให้ฟังกันเลยค่ะ
เรื่องนี้ท่ามกลางมรสุมใหญ่ฮะ <laughs> The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับ ก็โหเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนึ่งเรื่อง
ฝั่งไหนนะเรา
คือก็จะมีคนดีกับคนไม่ดี
เออ
ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ดีแบบดีมากๆครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ใครที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ จะมีฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้น นั่นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เรียกเรียกว่าการทักทายนะครับ
เป็นไบโพล่าเรื่องนี้
จริง
ใครครับ
โมมนชนก
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลังนี่แหละ
เราร้ายแบบไบโพล่าจริงเปล่า
เออ
ไม่ขนาดนั้นฮะ ไม่ขนาดนั้น คือผมต้องบอกก่อนว่าการเราร้ายเนี่ยมันมันก็จะมีที่มาที่ไปของมันด้วยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบจะขึ้นโมโหอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
ตลอดครับ
อุ้ย
ก็จะอยู่ด้วยกันตลอด ก็จะมีผมมีพ่อมีพี่โมมีออฟโรดเนี่ยที่จะคอยแบบฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเหมือนที่บอกไปเนาะคือ ครอบครัวนี้ธนาเวทนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้มแข็ง ใครที่
อ่อนแอ
อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไป ต้องออกไปเลย นั่นคือจุดอ่อนของตระกูล
เออ
นะ ไม่มีไม่มีครับ ผมก็จะเป็นคนที่แบบ คือผมยังโชคดีผมคัดได้
อืม
คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน พออ่านบทปุ๊บ พอไปลองเล่นดูแล้วมันบทมันค่อนข้างแบบ dark dark หน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็กลัวว่าจะติดไหม แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ ไม่ได้ติดเลย อืม ต้องบอกว่า โอ้โห เรื่องนี้คือมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ อืม
เดี๋ยวรอชมในในนั้น
ครับ
อ่ะแต่วันเกิดล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็เกิด โอ้โห ก็ผมไปจัดกับแฟนคลับมาครับ ก็สนุกดี ก็มีร้องเพลง มีเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็แฮปปี้ครับ
มีปีนป่ายด้วย
ปีนป่าย ผมก็ไปตาม feel ครับคือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเพลงร็อก
เออ
แล้วมันก็เป็นเมดเล่รวมกันมาประมาณ ห้าหก เพลงเลยครับ แล้วก็เห็นทุกคน enjoy แล้วเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็ปีนขึ้นไปร้อง แล้วก็เห็นทุกคนก็สนุกดีครับ
ไปโฟกัสหุ่นเรามากกว่าเนาะ
เราชอบถอดอ่ะ
เออ
ก็ไม่ได้ถอดถึงขั้นขนาดนั้น
และเห็นว่าวันนี้จะถอดด้วย
อ๋อ
ไม่มี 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 แต่ออฟโรดต้าอู่ไม่แน่
เออมีของขวัญให้ตัวเองไหมคะปีนี้ตรง
ก็ ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรอะไรเงี้ย เพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้นสองชิ้นนี่แหละ แต่ว่าก็รอดูวันก่อนอะไรเงี้ยครับ
ๆชาวเน็ตฝากถามเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากถาม
ชาวเน็ตชาวเน็ต
ว่าอยากได้อะไร
แค่ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผม
โอ้
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานี้ก็จะ on อี พี หนึ่งด้วยนะครับ แล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วย ใช่ครับ ก็เลยแบบ ถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนดีกว่า แล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ อี พี เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก อี พี เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ปะ
อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็ก็ก็ <laughs> บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ย
พี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว สิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็น เอ่อ งานในแต่ละอย่างดีกว่า แล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มัน เฮ้ย ทำแล้วมันจะมีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ย อย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลย ที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบเนี้ยคนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลย แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ยมันมันมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิทธิ์ของของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับ อืม
เขาเป็นคนแบบนั้นจริง
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะ เขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่แบบ คือเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาให้เขาให้อย่างเต็มที่ อืม
มีคนก็มองว่าอุ้ยเราผู้หญิงเปย์อะไรแบบนี้
คือผมว่ามันมันก็พูดยากในระยะเวลานั้นอย่างเงี้ยครับในในแต่ละในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลานั้นคือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ในแต่ละความรู้สึกนั้นอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับอืม
เหมือนตอนนี้ก็ยังโสดอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยอะไรเงี้ยครับอืม ก็โอ้โหก็จะเน้นทำงานเลยครับ คือตอนนี้ก็ พี่จะจีบผมเหรอ
จีบได้ไหม
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตชาวเน็ตไหนเนี่ย
อ่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ใครเป็นสเปคตรงนี้ทั้งหมด
เออ
ตรงนี้แหละครับ
เออ ชาวเน็ตถามมา
เสื้อชมเสื้อชมพูดีกว่าฮะ
อยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆเนี่ยตอบหรือยัง ชอบพี่แจ๊คอะ สเปคสเปค
จริงๆสเปคไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ไม่ได้มีตายตัวครับ จริง ๆ ก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่ เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอเคไหม โอเค